อ่ามาพวกเรา
มาพี่ไม่เจอนานเลยนะ
ได้
ได้เลยได้เลยค่ะ
เด็กเอ็นเด็กเอ็น
ได้ได้
ได้กับน้องเหรอ
ได้ต่อยกับผัวมาแน่พี่
หนูไม่มีผัว พี่มีเมียยังคะ
พี่ไม่มีเมียพี่มีแต่พละกำลังพี่แบบแรงกล้า พี่พร้อมจะกระจายพลังของพี่ให้กับทุกคนบนโลก
อยากโดนจังเลย
น้องเคยเตะมั้ยไง
ช่วงนี้ไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ
ไม่พี่ถามดูอยากรู้
ลูกค้าดูอยู่
พี่
เฮ้ยเฮ้ยโทษโทษโทษนึกว่านึกว่าอะไรกันในนี้
พี่
อันนี้เรื่องจริงขอโทษลูกค้าด้วยครับ
ผมว่าพี่ไปนั่งกินร้านอื่นเถอะ
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่กะว่าเฮฮาในนี้ไงพี่ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแพร่งพราย พี่เลยพี่เลยดูเสีย
ที่นี่ไม่ได้มีผูกผ้าสามสี
อ๋ออ๋อพี่พูดผิด
เขาบอกผูกผ้าสามสี
หนูชื่อเลยครับเนี่ยหนูจ๋า
เมย์ค่ะ
ที่ห้องของหนูเนี่ยรกไหมจ๊ะ
ตลกนะคะพี่หนูไม่ค่อยมีเวลาเลยอะ
หรือว่าเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปจัดกันดีไหม
ไปเลยไหมพี่
เอาน้อง อย่าไปกับเขาเด็ดขาดเชื่อพี่ถ้าน้องไปนะไอ้ผู้ชายคนนี้บอกเลยว่าเป็นคนเก็บกดแล้วเวลาร้องทีก็ร้องเสียงดังดังกว่าผู้หญิงอะ
ร้องไงคะ
อ๋อ ร้องโห่อย่างนี้เลย
ใช่
พี่ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
อ้าวทำไมพี่รู้อ่ะ
เอาโถ ก็ ถ่ายคลิปส่งมาให้พี่ดูเขาโรคจิตคนนี้ชอบให้แบบน้องๆดูอะไรอย่างเงี้ย
พี่ดิชอบส่งคลิปให้เพื่อนดู
เองนี่ก็แต่งเรื่องแต่งราวไปเรื่อยเลย
ไม่แต่ง
โอ้
พี่ไปกับพี่เขาหรือเปล่า
เฮ้ย
พี่เมาวันนั้นพี่เมา
ไม่เมาวันนั้น
พี่จะอ้วก
ไม่ได้อ้วกไม่ได้อ้วก
ไอ้พวกนี้นี่มันนิสัยไม่เปลี่ยนมันพวกเจ้าชู้อย่าไปฟังมัน
เจ้าชู้
พี่เป็นคนแบบจริงจังพี่ไม่เจ้าชู้
พี่คนนี้ เหมือนเหมือนที่พี่เคยไปหาหมอใช่ไหมที่หมอเอ็กซเรย์อะไรมีขนอะไรเต็มคอเลยพี่อะ
บางบางอย่างไม่ต้องพูดก็ได้
ไม่พี่แต่หนูไม่มีขน
ไม่มีขนแต่มันมีมีเนี่ยไหมมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสไหมแบบว่า
เกลี้ยงเลย
เปรี้ยวๆใช่ไหมล่ะ
ไม่เปรี้ยวลองชิมไหมล่ะ
กลัวจะเค็มมาดิทีนี้
ของมันต้องลองปู่จ๋านลองไหมหรอเดี๋ยวเจอเมย์ลอง
เมียเมย์ลองโม เมย์ลองโม
จริงๆไม่ได้ไปแก้ใครเลยพี่
พี่พลาดพี่เผลอตัว
อยากตาย อยากตายแล้วแล้ว
เวลางานพี่ก็แบบเออ
เออ เมย์เอ้ยเมย์เอ้ยเมย์
เดี๋ยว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 
ขอเปิด
อันนี้ไม่คิดนะ แต่นี่เริ่มคิดแล้วนะบอกเลย ถ้าไม่อยากจุกอย่าลุกจากที่นั่งนะบอกให้
อยากลุกเลย
ถ้าถ้าไม่อยากแสบให้ไปแอบตรงริมเสา นี่ไม่ใช่ของเล่นนะหนู
ถ้าไม่อยากปวดพี่ขอเปิดขวด
เออ พี่ครับเดี๋ยวนะ พี่ฟังผมนะ มึงไปเที่ยวพัดพงกันเถอะ เออ
ไม่ไม่รู้แหมก็หยอกน้องเขาเล่น
เฮ้ยสวัสดีพี่
สวัสดีฮะสวัสดีสวัสดี
ไอ้ยา มากันครบเลยปู่จ๋าน
เฮ้ยแต่ชอบน้องเขาจริงๆนะเนี่ย
ดีมาดีมาดี
พี่ตั๊ก
เออ
โอ้ยพี่แจ๊ด
มาเป็นเพื่อนเขาสิ มาเป็นเพื่อนเขาพี่เอ้ย
พี่นี่โอ้โหกลุ่มไหนกลุ่มนั้นนะพี่ไปทุกกลุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ไม่พี่หลังหลังผมไม่เอาแล้วใช่
พี่หายไปนานแล้วแต่มีเมียเนี่ย
เดี๋ยวนี้ผมก็ยังคบกับเมียอยู่พี่
เอาแล้วทำไมมาเที่ยวอย่างเงี้ยมาเอาเรียกเด็กองเด็กเอ็น
มาเป็นเพื่อนเลยสิ
มึงกับตัวตั้งตัวตีเลย
ไม่เคยหรอก
จัดให้กับมึงนะเนี่ยวันนี้ไอ้แจ๊ด
ไม่ไม่เอาไม่เอาพี่เอาเลย
อืม
แหมมาไม่เคยเปลี่ยนหน้า
คุ้มทิป
อาทิตย์ที่แล้วมาคนวันนี้มาอีกแม่หลายคนเลย
มาถึงพี่เหรอน้อง
ไม่หมายถึงผู้หญิงอะ
ไม่เขาทำงานเอ็นไง
อ๋อเอ็นอะไรเอ็นหมูเอ็นไก่
เอ็น
อ่า
เอ้ย
น้องถนัดทางนี้เหรอ เออพี่เพิ่งรู้อ่ะ
มันทะลึ่งจริงๆทะลึ่งจริงๆ
เหล้าพี่หมดแล้วผสมอะไรดีคะ
ผสมพันธุ์
ไปไปเลย
เออไอ้นั่นเอาจริงแล้วเนี่ย
ของขาดอยู่ช่วงเนี้ย
ไอ้เอ้ไอ้ตัวนั้นเอาจริงแล้วนะอยู่เชียงรายไม่ค่อยได้พลาดไง เอาเดี๋ยวถ้ามามากรุงเทพต่างจังหวัด
เอาเอาเหล้าดีกว่า
ไฮยีน่าล่าเนื้อเลยนะเนี่ย
เอาเหล้าดีกว่าเอาเหล้าดีกว่าเหล้าอะไรป่ะ
ไม่ผสมอะไรดีคะพี่เดี๋ยวหนูชงให้
เดี๋ยวเอางี้เอาโซดาแล้วก็เหล้าฝาหนึ่ง
เหล้าฝาหนึ่ง
ฝาเดียวพอ
แน่นะคะ
ไม่มีอะไรวะ
อ่าฝาเดียวพอ
ฝาเดียวนะ
ฝาเดียวฝาเดียวไม่ต้องเยอะ
เอาเราอย่าไปรู้มากสิ
เนี่ย
พี่คะอย่าซนดิ
ใครวาง ใครวางพี่ต้อย
ไม่ไม่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะมันคือมุกอันนี้มันเป็นมุก
จอยน่ะ
ฮะ
พี่จอยอ่ะ
อืม
หนูจะชงเหล้า
ทะลึ่งแล้วนะทะลึ่งนะ
อืมเอาใหม่ใหม่เล่นใหม่
ทะลึ่งนะ
เอาเอากี่ฝานะคะ
ฝาเดียวครับหนึ่งฝามาหนึ่งฝาแบบว่าเต็มเต็ม
ฝาเดียวแน่นะ ได้เลยแน่นะพี่
อ่าได้
อ่าหนึ่งฝานะ
หนึ่งฝาเต็มเลยปกติพี่กินไม่ค่อยเมาหรอก
เมายากอะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ อ๋อน้องหนูเมาไม่ได้เซเหรอลูกดีนะได้พี่ประคองไว้
เกือบล้มมันอ่ะ
พี่วันหลังพี่มากินร้านผมไม่ไปที่อื่นเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฝาอะไรเนี่ย
ฝาหนึ่งค่ะพี่
นี่จะให้พี่เมาไปยันชาติหน้าหรือไงเนี่ย
หนึ่งฝาหรือว่าฝาโอ่งกันแน่น้อง
น้ำแข็งใส่ไหมคะ
สภาพนี้จะใส่น้ำแข็งอีก
ไม่หาแล้วพาเลอะเทอะด้วย
ไม่ต้องน้ำแข็งหรอกมานี่ไป
เฮ้ยแต่ว่าน้องนี่เขาเองก็ดีนะทิปที่ให้ไปเนี่ยบริการได้คุ้มจริงๆเลยต้องขอปรบมือให้กับน้องเมย์เลยเนี่ย
อ้าวถ้าอยากทำงานเต็มที่เหมือนน้องเขานะฮะผมบอกเลยต้องลองนี่ดูไหมครับพี่ <laughs> นี่ไอ้แจ๊ด เบอร์ดี้บ้านป้าเหมือเปิดถือมะม่วง
ก็เห็นยื่นมือ
นี่คือ นี่คือมะม่วงโรบัสต้าไอ้เหี้ย
ไม่รู้เห็นก็เห็นผายมือมา
ไอ้แจ๊ด
เสร็จหัวเราะก่อนนะ
ส่งอะไรมาเนี่ย
บอกได้เลยถ้าพี่อยากทำงานเต็มที่เหมือนน้องเขานะฮะงั้นลองนี่เลยครับพี่ครับ นี่ อร่อยจริงๆนะครับคนเก่งของพี่
นี
กาแฟ่กระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้านะฮะตัวช่วยสำหรับการทำงานดื่มแล้วเต็มที่มั่นใจพร้อมลุยงานต่อได้เสมอครับพี่ครับ
เชื่อพี่เลยเนี่ยผมนี่นะดื่มบ่อยนะฮะรสชาตินี่นะต้องบอกเลยนะว่าเข้มจัดสะใจจริงๆเลยนะว่าแต่ว่านอกจากที่นี่แล้วจะหาซื้อได้ที่ไหนอีกครับน้องจ๋า
เบอร์ดี้ของเรานะฮะหาซื้อได้ง่ายมากนะครับพี่ครับทั้งร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปและที่สำคัญนะพี่นี่สามารถช็อปออนไลน์ง่ายๆที่ Shopee และ
โอ้โห
Lazada อีกด้วยนะครับพี่
สบายแบบนี้นะฮะงั้นเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะน้องจัดให้พี่นะหลายๆกระป๋องไปเลยนะครับพี่ชอบเบอร์ดี้ดี
โอ้ โอ้โหได้เลยพี่
เข้มจัดสะใจ สดชื่นสดชื่น จัดหมดเลยครับน้อง
จัดเลยเหรอพี่
พี่คะ พี่ มีมีอะไรกินอีกไหมคะแบบว่า
คือหนูอย่าเพิ่งหอมกินเลยดูเหมือนพี่คนนั้นจะอยากกินหนูเต็มที่แล้วแหละ
มีอะไรกินบ้างเนี่ยฮะ
ได้ ตามสบายพี่โถ
เออดูแลน้องเขาหน่อย
พี่พี่เล่นไม่ได้พี่เล่นไม่ได้ซะด้วยเนี่ยพี่แบบ
ได้เลยพี่โถพี่ตาม
เล่นได้เลยค่ะ
เออ
สบายพี่
พี่
มันการแสดงนะแบบว่าเราเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วแหละ
เออ ใช่ นี่พี่ผมบอกเลยพี่ผมดูโงเฮงกันนะพี่กับน้องคนนี้ช้าเร็วได้แน่
เอาให้เอวหักเลยป่ะ
อ่าไม่ได้มุกนะพี่เอาจริงนะเนี่ยโอ้ <laughs> น้องอยากได้อะไรเพิ่มฮะ
อยากได้อาหารนะคะพี่
อาหารเนี่ยพี่บอกเลยว่าน้องไม่ต้องสั่งเพราะว่าพี่ๆเขาสั่งให้น้องแล้วนี่อาหารหนักๆเลยนี่
นี่
อืมโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อ่า
มามามา
เอางี้ว่าพี่ก็ เป็นคนไม่ค่อยอยากไปแย่งอะไรใครนะเห็นว่าลงตัวหมดแล้ว เฮ้ยน้องมีเพื่อนปะ
พี่อยากได้แบบ feel แบบไหน
พี่อยากได้แบบสกปรกสกปรกอ่ะ
สกปรก
พี่จริงๆที่พี่ไม่ค่อยยุ่งกับน้องอะไรเงี้ยเพราะพี่เป็นอย่างนั้นแหละ
สกปรก จริงเหรอ
สกปรกมีรอยสักหน่อยอะไรเงี้ย
มีรอยสัก
ใช่ใส่แต่งเท้าแตะผมหยิกๆสีทองอะไรเงี้ย
แล้ว อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
มีรังแคหน่อยอะไรเงี้ย
มีรังแคด้วย
พี่ชอบสกปรก
ได้เดี๋ยวหนูลองหาก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะมีเป้านะบอกฉุกเฉินมากเลยอ่ะเดี๋ยว ยังไม่ได้โทรเรียก
หนูได้กลิ่นธูปกับใครจุดคะ
เอาสวัสดีครับอากิติกีตาร์ปืน
ไม่ใช่ค่ะหนูพี่สวัสดีพี่ค่ะสวัสดีนะคะพี่หนูสวัสดีทุกคน
ครับน้อง
อุ้ย
เอามานี่เลย
พี่เมย์พี่เมย์
จ๋า
อ้าว
หนูมานั่งนี่เลย
นี่มานั่งนี่หนูมานี่นั่งนี่เร็ว
อ้าวอุ้ยคนเยอะ
นี่
มานั่งนี่มานั่งนี่
คนเยอะจังหนู
มานั่งกับปู่
มาหาพี่ดิไป
จัว
อะไรนะ
หาพี่ดิ
คนเยอะหนูจัว
โอ้ พี่ก็กลัวหนูจ้ะ
อ่า
มานี่หนูมานั่งนี่
อุ้ยพี่
มานั่งให้พี่จกหน่อยเลย
อุ้ยพี่ไม่อย่าพูดกับหนูอย่างนี้นะคะ
มานั่งนี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซื้อดื่มให้มานี่อันนี้เรา เอาสักหมื่นดื่มพอไหม
อุ้ยพี่หนูหนูหนูไปทำครั้งแรกอะหนูกินไม่เป็นหรอกค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้หนูไม่ต้องกินเลยเดี๋ยวพี่ให้หนูเลยร้อยห้าสิบดื่มแล้วมึงออกจากที่นี่ไปซะ
ทำไมอะคะพี่
ดื่มให้ตายเลย
จริงๆอะหนูเพิ่งทำครั้งแรกหนูไม่หนูไม่เคยมาแบบนี้แบบพี่เมย์เขาแนะนำอะค่ะ
ปกติทำงานอะไรอ่ะ
อ๋อหนูอยู่บ้านค่ะเลี้ยงแมว
อ๋อเลี้ยงแมว
หนู หนูเป็นเด็กเด็กอยู่บ้านเด็กเรียนค่ะหนูเป็นเด็กเรียนอุ้ยพี่อย่าลวนลามหนูสิคะอุ้ยไม่เอาพี่ไม่จกหนูนะคะ
โอ้ พี่หลุยก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ย
อ๋อ อย่าใช้คำว่าใหญ่ใช้คำว่าโมมาค่ะ
น้องน้องไหมน้องเอางี้
ให้หนูมาทำอะไรคะได้ค่ะ
ตามตามสบายเลยอยากกินอะไรกิน
โอ้กินได้ด้วยเหรอครับอุ้ย
เต็มที่
ขอบคุณครับพวกพี่ใจดีจังเลยอ่ะ
เต็มที่เดี๋ยวปาเดี๋ยวปาร์ตี้กับพวกพี่เลย
เต็มที่เลยครับน้อง
ได้ครับ
อ่า
โอเคนะไอ้ไอ้
พี่
มีเพลงให้พี่เปิดเพลงหน่อยดิ
เฮ้ยน้องจับเพลงพี่มาหน่อย
เฮ้ยปาร์ตี้เลยปะ
อร่อยอร่อยอร่อยนี่กินเลยกินเลย
เอาเลยเต็มที่น้องเต็มที่ เฮ้ยน้องเต้นเลย น้องมาเต้นพวกพี่นะ
โอ้พี่เลยถึงเช้าเหมือนเดิมนะพี่นะ
โอ้โหพี่สุดยอดแล้ว
เฮ้ย
ไอ้น้องมาเต้นกับพี่เลย
ลุกมาลุกมา
โยกหน่อยน้องโยกหน่อยน้องโยกหน่อย
ไอ้น้องเต้นพี่นะ ไอ้น้องเต้นพี่หน่อยมาเร็ว น้องเต้นพี่หน่อยน้อง ไอ้เดี๋ยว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  เฮ้ยน้องที่บ้านไม่มีอะไรแดกเลยเหรอ นี่กูมึงไม่ entertain อะไรกูเลยมึงนั่งกินกันอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อพี่กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
โอ้โหนี่ท้องมึงใหญ่มากเลยมึงอะไรอะ
อุ้ยโอ๊ย อะอะไรคะ
อะไรอยู่นั้นอะ
จริงๆอะหนูไปลองช้ำค่ะหนูเลยเอาเอาไก่มาประคบค่ะ
โอ้โหนี่มึงสองคนที่บ้านมีแต่น้ำเปล่าไงเนี่ย ฮะ
ก็เห็นพี่ไม่กินกลัวมันจะเหลือหนูเอากลับไปกินบ้าน
โอ้โหน้อง entertain พี่หน่อยที่
ก็เดี๋ยวให้หนูอิ่มก่อนนะคะ
เอาโอเคได้ได้ถ้า
อีกนิดเดียวแล้วค่ะอีกนิดเดียว
อิ่มแล้วบอกพี่แล้วกันนะโอเคไปเลยไปต่อ
ได้ค่ะ
บอกได้ค่ะ
ไม่มีใครทักไม่มีใครอะไรเลย นะ นะ เฮ้ยมึงมึงได้ถึงครึ่งกระเพาะยัง
แดกกันหัวปลา
ฮะ
พี่ อย่ามองหน้าหนูจะ
ฮะ โอ้โหแป๊บเดียวปลาเหลือแต่หัว
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ